กระแสโจมตีกระแสต่อต้านหรือว่ากระแสแสดงความเห็นต่อ
อ๋อ ธรรมดาฮะมันไม่อย่าไม่เรียกเป็นกระแสดีกว่าเป็นกลุ่มผู้คนที่ ส่วนใหญ่ก็เป็นขาประจำ
ดูภาพการทำงานของท่านนายกอะค่ะ ไม่กี่เดือนแต่ว่าภาพที่แบบโดนโจมตีเยอะๆเงี้ยค่ะท่านให้กำลังใจ
ไม่มีอะไรฮะมันเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่านายกท่านก็เห็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ว่าการเมืองไทยเป็นอย่างนี้แหละ
แต่กลายเป็นว่า ตัวท่านเองอะค่ะเหมือนไปถูกทำให้โจมตีคุณนุ้งอิงด้วยอะไรเงี้ยค่ะกระแสจากตัวท่าน
ก็ไม่เป็นไรแต่โจมตีผมคนเดียวดีกว่าง่ายดี เพราะผมไม่ได้เป็นอะไร
ท่านประเมินการทำงานของคุณอุ๊งอิ๊งในช่วง2-3 เดือนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ฮะ
ประเมินการทำงานของคุณอุ๊งอิ๊งในช่วง2
อ๋อดีฮะมุ่งมั่นแล้วก็รู้เรื่องราวของประเทศได้เร็วมาก
อย่างเรื่อง MOU 44อะค่ะก็กลายเป็นประเด็นขึ้นมาแล้วโดนโจมตี
จริงๆเนี่ย MOU 44เนี่ย คืออะไรรู้ไหม คือบันทึกข้อตกลงที่จะคุยกันในเรื่องที่ไม่ได้ตกลงกัน คือมันไม่ได้เป็นข้อตกลง เข้าใจไหม ที่มันไม่ต้องเข้าสภาไม่อะไรเพราะมันเป็นบันทึกข้อตกลงที่จะคุยกันในเรื่องที่ทั้งสองฝ่ายไม่ตกลงกัน และเราไม่ตกลงที่ไม่ตกลงกันอ่ะจะคุยในกรอบเนี้ย ว่ามันจะปรับตัว อย่างเข้าหากันได้อย่างไรอันนั้นคือแนวเป็นแนวข้อบันทึกข้อตกลงเนี่ยคือแนวที่จะคุยกัน ไม่ได้เป็นการตกลงอะไรกันเลยเป็นแนวที่จะคุยกัน นะฮะซึ่งมันมีกฎหมายรองรับอยู่กฎหมายระหว่างประเทศสนธิสัญญาระหว่างสยามกับฝรั่งเศส ตอนสมัยที่เขา ที่กัมพูชาเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส มันมีสนธิสัญญามีข้อกฎหมายระหว่างประเทศหมดทุกอย่างเพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจเลย ไม่มีอะไรเลย คือบางคนเนี่ย ไม่ได้รู้ด้วยว่า MOU 44 คืออะไร แต่คนไทยขอตีไปก่อน
ตอนนี้ฮะเหมือนมีการหยิบยกประเด็นนี้ฮะมาโจมตีรัฐบาลเยอะเลย
แต่
ไม่เห็นมีอะไรเลย นี่ไม่มีอะไรเลยนะ
กลายเป็นการไปเชื่อมความสัมพันธ์
ไม่มีอะไรที่ตื่นเต้น
กลายเป็นว่าไปเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างท่านกับกัมพูชาค่ะ
มันคนละเรื่องกันเลย สังเกตดูไหมตอนที่สมัยที่ผมเป็นนายกอ่ะ ตอนที่มีปัญหาเรื่องการบุกเผาสถานทูตไทย นั่นนะคือเพื่อนกันเลยสนิทกันเลยนะแต่ถือว่าผลประโยชน์ประเทศมาก่อน แล้ววันนั้นผมก็ส่งเครื่องบินไปรับคนไปอะไรโดยที่ ก็คุยกันบอกให้รู้ว่าถ้าเขาเอาไม่อยู่ผมจะส่งคนเครื่องไปรับนะ ผมก็ส่งไปรับก็ไม่เห็นมีอะไรเลย คือผลประโยชน์ประเทศมาก่อน นะครับความเป็นเพื่อนก็คือเพื่อน แต่ผลประโยชน์ประเทศคือผลประโยชน์ประเทศคนละเรื่องกัน
ท่านกรณีชั้น14
ยัง14 15 16 17
หมายถึงว่าคน
ไม่มีอะไรหรอก
มันกลายเป็นการโดนสอบอะค่ะท่าน
ไม่ มีอะไรเลยจริงๆคือ
โอเคครับ
เรื่องมันก็ มัน ก็จะหาเรื่องกันก็หาเรื่องไปเรื่อยๆแล้วกันไม่เป็นไรหรอกคนจะหาเรื่องผมก็ไม่ได้พูดไงก็จบ
อย่างท่านเสรีก็ออกมาแบบว่าจะเป็นพยานอะไรอย่างนี้เลย
โอ้เอาเหอะอยากทำอะไรทำเถิด
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่ว่าตัวท่านก็เป็นหนึ่งในประเด็น6ประเด็นที่คุณธีรยุทธ์ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญด้วยค่ะท่านล้มล้างการปกครองยื่นกกตอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่าน
โอ้นี่ มันเรารู้อยู่อะ แต่ละคนมีวัตถุประสงค์อะไร นะครับมันเรารู้อยู่ก็เฉยๆอะเฉยๆไปหมดแล้วนี่ เย็นไม่โยมแก่แล้ว
คิดว่าประเด็นต่างๆที่มีการร้องเพื่อไทยเนี่ยฮะพรรคเพื่อไทยต้องกังวลไหมครับ
อะไรนะ
ประเด็นต่างๆที่มีการร้อง
ที่โดนร้องยุบพรรคอะค่ะ
ไม่มีอะไรต้องกังวลเลยเราทำในสิ่งที่ถูกต้อง ตามกฎหมายตามประเพณีปฏิบัติเราไม่ได้มาสนใจอะไรเลย เราก็ทำงานไปคนอยากจะร้องก็ร้องไปเราก็ทำงานไปไม่เป็นไร
ใน
อย่างที่เรียกไป 6พรรควันนั้นนะคะท่าน
มุมมองของคุณทักษิณนะคะว่า พรรคร่วมรัฐบาลนะคะยังสามารถที่จะทำงานกันอย่างเข้มแข็งได้อยู่
ไม่เห็นมีอะไรเลยครับพรรคร่วมเห็นก็เขาทำงานกันดีนายกเรียกประชุมเรื่อง OCA ก็ร่วมมือกันดีแล้วก็ออกมาแถลงการณ์ด้วยกันดี
เรื่องสัญญารถไฟฟ้าสาม
จากสนามบิน
จะส่งผลไหมคะต่อการทำงานร่วมกันของรัฐบาล
ไม่เห็นมีอะไรนะ ไม่มีอะไรเลย
ท่านทักษิณอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องที่ท่านเรียกคนไปที่บ้านจันทร์วันนั้นนะคะเรียก6พรรคไปอันนี้จะโดนยุบ
โอ้
ขออนุญาตนะฮะ
ไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลย
ขออนุญาตครับขออนุญาตขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่ใช่เลย
ไม่
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
อยู่ยาวใช่ไหมคะท่าน
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขออนุญาตขอบคุณครับขออนุญาตขออนุญาต
สัมพันธภาพพรรคร่วมรัฐบาลยังอยู่ยาว สัมพันธภาพพรรคร่วมรัฐบาลยังอยู่ยาวใช่ไหมคะ
ไปกินมาม่า
ไปกินมาม่า อ๋อแสดงว่าพรรคนั้นพรรคร่วม
มาม่าอร่อย
ทางซ้ายครับทางซ้าย